สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะการย่อตัวพักตัวยังไม่ confirm จะต้องรอ แท่งวันนี้ confirm ก่อนนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ หรือว่าอยากจะลงต่อนั่นก็มีเปอร์เซ็นต์ลงนิดเดียวสรุปแล้วปิดแท่งได้แค่ doji ไป นะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้ก็ยังบอกยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับ แต่ก็ กึ่งๆกลางๆว่า confirm ว่าเหมือนอยากจะลงต่อแต่เปอร์เซ็นต์ยังไม่เยอะแบบนี้นะครับนะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์แต่เกือบจะหมดแล้วเนาะก็แสดงว่าเป็นการพักตัวของรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ชุดนี้ยังไม่จบนะฮะส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบอ่อนแรงแล้วนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะฮะแล้วมีแนวโน้มว่าจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณกำลังจะ confirm ว่าเป็นรอบแต่สัญญาณฝั่งขาลง แต่รอบสัญญาณฝั่งขาลงนี้นะครับเป็นการพักตัวนะครับเป็นการพักตัวของฝั่งสัญญาณขาขึ้นชุดนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อในระยะไกลนะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ เดินทางมาแล้ว 23 แท่งนะ 26 แท่งก็อยู่สักประมาณนี้ก่อนนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยการลงครั้งนี้ก็จะไม่เยอะแล้ว แต่เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็ก ๆ ทิ้งไว้ก็สรุปแล้วก็ย่อตัวลงมานิดเดียวนะครับ1,000 จุดเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดย เปอร์เซ็นต์การขึ้นนี้จะเหลือได้อีกระดับหนึ่งก็คือไม่เยอะแล้วนะครับ ให้ confirm หากเขาขึ้นสุดนะครับ น่าจะเป็นการ confirm จบรอบสัญญาณนี้เท่านั้นนะฮะรอรอบสัญญาณใหม่แล้วค่อยว่ากันใหม่เนาะแบบนี้นะครับตามระบบไม้หนึ่งนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลง แต่ตอนนี้เขาเป็นรูปหลุมเฉยๆนะครับ เป็นรูปหลุมรูปเนินนะฮะนั่นก็หมายความว่านะครับเขายังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง เมื่อไม่มีสัญญาณขับเคลื่อนนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับเขายังคงอยู่ในกรอบอาจจะเคลื่อนที่เล็กๆ เท่านั้นนะครับ อาจจะไปไหนไม่ไกลนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งเล็กๆทิ้งไว้ นะครับนะฮะแบบนี้นะฮะส่วน เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแล้วก็จะอยู่ในกรอบ sideway ซะมากกว่านะครับผลปรากฏว่าก็อยู่ในกรอบจริงๆนะครับแต่เมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้เนาะนะฮะว่า Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low สรุปแล้วเขาก็ทำ lower low จริงๆนะครับส่วนวันนี้นะครับนะฮะ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับ super overbought Sto ใครเรียนไปแล้วน่าจะจำได้นะครับเราก็สันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ตอนนี้ขึ้นมา test แล้วนะครับเกือบ high เลยนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมระยะใกล้นะฮะระยะใกล้ยังบอกว่าขอย่อตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่ไปไหนนะฮะรอบสัญญาณไม้หนึ่งที่เกิดนะรอเป็นรอบสัญญาณให้ชัดเจนก่อนขอจบแท่งนี้ก่อนนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นรอบสัญญาณเล็กๆนะฮะทิ้งไว้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังคงหลุมเลื่อยออกมาแบบนี้ก็ยังคงแสดงเป็นอาการ sideway ชัดเจนนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับกี่วันแล้ว 4-5 วันแล้ว นะฮะทำไมกราฟถึงไม่ไปไหนไกลเพราะว่าตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับตอนนี้แรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเหมือนกันนะแต่เกือบอ่อนแรงแล้วนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับอาจจะเป็นรอบสัญญาณไม้หนึ่งนะฮะอาจจะเป็นไม้หนึ่งแต่การขึ้นครั้งนี้ก็จะขึ้นไม่แรงนะครับเพราะว่าเขาอย่างน้อยเขาก็จะต้องขึ้นมา test นี่อีกสักประมาณ 1,000 จุดนะครับแล้วก็มีการพักตัวแล้วถึงจะเดินทางต่อเดินทางนี่ก็หมายความว่านะครับไม่ขึ้นก็ลงจะรอเลือกทางโดยที่นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินเยนนี้นะครับนะฮะผลคาดการณ์นะครับก็เป็นปัจจัยกระทบค่าเงินฝั่ง USD นะครับมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงเมื่อ USD อ่อนค่าลงนะครับตามสมการนะครับก็จะทำให้ทองคำมีโอกาสนะครับที่จะเป็นฝั่งบายมากกว่านะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็จะสามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ